ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ดิจิตัลเรือเกลือ สันขวาน ยังงมกันอยู่เลยครับ นโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยกระเป๋าเงินดิจิตอล ผ่านมาหนึ่งปีกับสี่เดือนแล้ว ที่นโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตถูกนำมาหาเสียงและกำหนดเป็นนโยบายรัฐบาลตามลำดับ คืบก็เหมือนไม่คืบ กลายเป็นตลกบริโภคที่นายกรัฐมนตรีต้องแถลงถึงความคืบหน้าของนโยบาย โดยเปลี่ยนหลักการและรายละเอียดไปเรื่อย ล่าสุดเห็นว่า ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้จะแถลงอีกรอบ เป็นการสรุปโครงการรวมถึงขั้นตอนการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนก่อนจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ทำไมไม่คุยในครม.ให้จบก่อนแล้วค่อยแถลงทีเดียว ประชาชนจะได้ไม่สับสนเหมือนที่ผ่านมา นายกเศรษฐาเปิดนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตครั้งแรกในเวทีคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในยิมเนเซียม สี่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต วันนั้นนายกเศรษฐาบอกว่า นโยบายของพรรคจะทำให้เงินถูกอัดเข้าระบบหมุนหลายรอบเอาธุรกิจที่ไม่เสียภาษีซึ่งคาดว่ามีมากกว่า หนึ่งล้านล้านบาทเข้าระบบ จะทำให้สามารถจัดเก็บภาษีได้ สามแสนล้านบาท จะไม่มีมาเฟียในธุรกิจเหล่านี้อีก ไม่มีตำรวจนอกแถวเรียกรับสวยอีกต่อไป จะนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามารวมทั้งสร้างกระเป๋าเงินดิจิตอล คนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิตอลเข้ากระเป๋าแต่ตัวเลขขออุบไว้ก่อนโดยเหรียญดังกล่าวจะสามารถใช้ได้ในร้านค้าที่มีรัศมี สี่ กิโลเมตรจากบ้านพักเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยเหรียญดังกล่าวจะมีอายุใช้งาน หก เดือน สำหรับร้านค้าสามารถนำเหรียญแลกเป็นเงินได้กับธนาคารรัฐใกล้บ้านเป็นการสร้างงานสร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับประชาชนตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย วันนั้นชัดเจนใช้คำว่าเหรียญ ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน เพราะพูดก่อนคิดนโยบาย แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตถึงได้เปลี่ยนรายละเอียดไปเรื่อยๆวันนี้ไม่มีการพูดเรื่องเหรียญแล้วแต่บล็อกเชนยังกล่าวถึงกันอยู่ ที่สำคัญเปลี่ยนจากกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ไฟกระพริบ จะกอบกู้ จี ดี พี ประเทศให้โตพรวดๆให้ได้ นี่คือนโยบายที่ต้องผลาญงบประมาณแผ่นดินสูงกว่า ห้าแสนล้านบาท เป็นนโยบายที่มีความเสี่ยงเพราะปากตั้งแต่เริ่มแรก เสี่ยงตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เงินกว่า ห้าแสนล้านบาทจะหายวับไปกับตาโดยไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เลยแม้จะเป็นการกระตุ้นระยะสั้นๆก็ตาม นโยบายกลับไปกลับมาจนน่าเวียนหัวนี้มีความน่าเชื่อถือต่ำลงไปทุกที มาสรุปเบื้องต้นกันก่อน เงินดิจิตอลวอลเล็ตคนที่จะได้คือ ประชาชนที่มีที่อยู่ในทะเบียนบ้าน มีสัญชาติไทย อายุเกิน สิบหก ปี ณ เดือนที่มีการลงทะเบียน ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนเก้าหมื่น บาทต่อปีภาษี มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินรวมไม่เกิน ห้าแสน บาท อะไรที่เอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตไปซื้อไม่ได้ สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ กัญชากระท่อม พืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำ เพชร พลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ นี่คือสินค้าบริการเบื้องต้นที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด เอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือได้หรือไม่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าสามารถใช้เงินดิจิตอลได้ เพราะไม่ได้อยู่ในกลุ่มสินค้าต้องห้าม มาเมื่อวาน แปด กรกฎาคม เผ่าภูมิโรจนสกุลบอกว่า มือถือและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกตัดออก ตอนนี้อยู่ในการพิจารณาของกระทรวงพาณิชย์ เพื่อดูว่าสินค้าอะไรทำให้เงินออกไปนอกประเทศ เพื่อจะสรุปในที่ประชุมคณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตวันที่ สิบ กรกฎาคม ที่จะตัดออกคงเพราะเกรงว่าเงินไหลออก เพราะโทรศัพท์มือถือเป็นสินค้านำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกที นโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลเพื่อไทย เป็นนโยบายเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ผ่านมา หนึ่ง ปีกับ สี่ เดือนแล้ว รายละเอียดซื้ออะไรได้ไม่ได้ยังไม่จบ กว่าจะได้แจกก็ครบ สอง ปีพอดี เร่งด่วนกับผีอะไร ประเด็นสำคัญคือเม็ดเงินที่ชัดเจนที่สุด มีเพียงเม็ดเงินจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท อีกสองแหล่งคือบีบคอให้ธนาคารธกสรับผิดชอบ จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท กลับไปล้วงจากงบประมาณปี หกเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท อย่างลูกผีลูกคน ถ้าพลาดจากสองแหล่งนี้ งบกลางโดนควักแน่ ต่ำๆก็ สามแสน ล้าน เตรียมตัวรับความฉิบหายวายป่วงกันได้เลย ไม่ใช่ทอดเดียวครับ หลายทอด ระวังเงินเฟ้อหนักกว่าเดิม เข้าข่ายกู้มาแจก อย่าลืมว่าปีนี้ลานีญาแผลงฤทธิ์ปลายปีไม่รอด น้ำท่วมแน่ รัฐบาลจะเหลือเงินมาเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือไม่ หรือรอเงินบริจาคเพราะคนไทยใจบุญ ความเสียหายที่ได้รับจากโครงการที่ต้องใช้เงินกว่า ห้าแสน ล้านบาทนี้ มันจะไม่สำแดงในทันที รัฐบาลถัดไปอาจเป็นผู้ที่ต้องมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เหมือนที่รัฐบาลลุงตู่ต้องมาตั้งงบประมาณใช้หนี้ความฉิบหายจากโครงการรับจำนำข้าวนานหลายปี ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แค่อยากให้เห็นภาพว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตสามารถสร้างความฉิบหายได้แค่ไหน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ